เอฟซีครับ มื้อนี้กะอีกแล้วคือเก่าแม่นบ่
อืม
กินคือเก่าครับรายการกิน
มื้อนั้น
มื้อนั้นผมนั่งขูด
ปลาตอง
เนื้อปลาตองนะครับ กับหัวจะเห็ดนะครับ เพราะว่าเนียนบ่แม่แม่นบ่เนี่ยอันนี้ก็แม่น
นี่ลาบ อันนี้อันนี้มก
ละ
อันนี้หมกปลาตองครับ
มกลาบ
หมกลาบปลาตองอันนี้ลาบปลาตองนะครับ
มกลาบปลาตอง
อันนั้นมุ้งแน่
อันนี้อั่น
อันนี้มกแง่โอ้โอ้
ปลาขนุน
ปลาขนุน อันนั้นมกแง่
อันนี้
มกแง่ใช่ปะเจียวต้น
หมกแง่ว่ะ
อืม
เอาซิมเบิ้งซิมซิม
หมกแง่ มาใหม่ อ่ามาแม่มา
นี่ก่อน
นี่ผมชิม
อัน
มองเงี้ยแซ่บเลย
อืมซิมก่อนเนี่ย
ท่านบ่สำคัญที่เฮ็ดให้กินอยู่บ่
เอาซิมซิมซิม
อืมเอาแม่แม่เฒ่าแหว
มกปลาตอง
นี่ล่ะแม่อยากกินแบบนี้ล่ะมา
อืม
อืม
โดนแล้ว
อืม
แม่เลยเฮ็ดให้
แซ่บคือยัง
อืม
กระเทียมโทนกับแซ่บ
มื้อนี้เวียดนาม
อืม นี่ครับลาบปลาตอง
มื้อนี้
มันนั่นนั่งขูดนะครับ
มื้อนี้มื้อนี้เอาซิมอันนี้เลย
นะฮะ
เอาซิม
ยังอยู่หลายกว่านี้แม่ว่าท่านเห็นไหม
อืม ซิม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 ครับซิม
ให้จังซี่แซ่บ ให้ดอกกระเจียวบ่
อื
แม่น
ม แซ่บคือยัง
แซ่บบ่
ครับ
อันนี้
แซ่บแล้วฮู้
อืม
อันนี้ลาบ
อืม
อันนี้หมกลาบ
อืม
อันนี้ลาบเหนียว
ลาบเหนียว
อืม ครับนี่ไงเห็นแล้วกินครับ
แซ่บละหูเด้อ
อืม เห็นฮู้เหรอเนี่ย
อืม นี่ก่อน
เห็นฮู้เหรอเนี่ย
อืม
แซ่บละหู
น่ากินข้าวเหรอครับกินข้าวไหม
อะไรอ่ะ
อืมกางเกงสวยจังชุดก็สวยจะไปเที่ยวไหนเหรอ ไปเที่ยวสวนสัตว์อืม อืมเที่ยวสวนสัตว์
ได้กินแล้วลาบปลาตองมื้อนั้นเขาต้องขูดมันนี่หมด
อืม ได้กินแล้วได้กินแล้วที่นั่น วันนี้วันสิวันออกไปจะโดดอยู่ในในสามตัวไงว่านเห็นตัวไงเลย
เอา
ยกข้องมองแล้ว
แบบจะไล่มั้
แม่นครับ
แม่มันอันนั้นก็
เอาข้าวที่ดัง
มัน
ตาบกบเราแล่นรวยๆไปนี่
เอาข้าวที่ดังมูน้ำ
ไม่แพ้ว่าเฮ็ดได้อยู่ฮะ จะเฮ็ดได้อยู่เนาะ
ได้ได้ครับ
อืมเนาะ
ข้าวที่ดังบ่
แม่นเขาเคยเฮ็ดแล้วว่ะ ก็ยังมายามจันแม่น เนี่ยยายจันรักปลาอะไรดีขนาดนี้
จริง
ปลาบูเลย
มาปูก็ได้
เขารู้เลย
บูยา
ปูยา
อืมอืม อืมนี่น่ากินแบบจับพี่น้องเอ้ย
อืม
หมกแง่หมกความ
เนี่ย
มกเนี่ยมก
อืม
อืม
ความ
ใช้
หัวมก
สัตว์อนุรักษ์เด้อ
ดอกกระเจียว
มก
อืมเนื้อเหมียง
อืม
อนุรักษ์
อืม
เดี๋ยวมันวัด
อุ๊ย
อืม
มันอยู่อมตะวัดดิ
อืม
ผมพอหาแพงบ่
เฮ็ดไปเพี้ยนนะ
อืม
หน่อไม้เห็นนะหน่อไม้เห็น
เตรียมทน อืม แซ่บหลายพี่น้อง
มีปลาแดกบอก
มื้อนี้งดไปนานบ่
อืมผัก
งดงดพักก่อน
ไปทุ่งมือไว้
แซ่บ
นี่อาหาร
จะแน่แซ่บ
ที่พอไปป้าหมกนั่น
อืม เนาะ
หมกปลอม
ขัวมุนมุนฟังมุนมาจำจริงเนาะ
อืมหมกปลอม
นี่
กูก็ได้ กูกูใจ มันได้
มันได้อยู่ลี
อืมใบกว่า
กดมาใช้หลาย ใช้จานเจ้าของ
อืม
ปานส่วนไปทั้งทั้ง
นะ
ส่วนเลย
เอาหนึ่งงาน
ส่วน
เอาแม่
ทั้งส่วน
อืมเห็นไหม
อืม
นี่เจียวเรื่องอย่างว่า พญาเป็นโรคเบื่ออาหาร
อืม
อืม
กินเขาว่าแซ่บ
อืม
เขาจะหาคนซอยเรื่องเหมียงมีวิชา ของดีอืม
ยายแหลมขา
อะไรคะ
จะมาหยิบได้
เก็บได้เหรอ
ใช่
หนูจะทำอะไร
หนูอยากเป่า เป่า
เธอบ้านลูกแท้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาร้องเพลงยายฟังก่อนจะเปิดให้ยายอยู่บ้านนอกก่อน
ยาอยู่ ยึดแค่
ใช่จ้าเหรอ ร้องใหม่สิ
ยึดแค่ตามาตามาบาได สิบตามหนึ่งเก้าเก้า
อืม
ร
รองเท้า
ต้องห้าบาไดค่ะ มันคือปาปากีสถานบาได พงานชีวิต ตการผู้ที่อะไร
สันติราษฎร์ไทย
สีลาไทย
เก่งจัง เพลงใครอ่ะ
สุด
เพลงใครร้อง
เอาที่บอกฟัง
แพงแพง
เพลงใครร้องครับ
เป็นใครลูก คือตอน เอาดีไปไหน ตาขาวขาว ตาขาวขาว น้ำหายเอา
โอ้ลูกเขย
นี่
เนี่ย ว่าหันมาชวนมาใส่จานลูกเขยมันลูกเขยว่าหาวันนี้ประมาณนี้ครับถ้าจะไปเฮ็ดแนวอะไรกันแท้
ได้กินได้มือหมักอืมอืมนะฮะ
ดองแซ่กระเทียมโทน
อืม
หนึ่งเดือนแล้วด้วยไทยลูกเขย
อืม
อืม
นอนกับผู้สาว
เออ
น่ากินดีๆบ่คิดว่าจะได้กินน้ำเทียได้
อืม
คิดหอยไม่เขาว่าหมด
เมื่อนั้นเรามากินข้าวเผาห่อนร้อนห่อนได้จ่อยไว้ตอน
อืม
โอ้ย
ทำได้สองคำ
นี่ครับ
บักขึ้นตัดก็ขึ้นตัดก็ขึ้น <laughs> ว่ามันอยู่ต่ำเลยหรือ
อืม
กินหมายสาด
อืม
มันสำคัญ
แซ่บแซ่บ
กินบ่ถือ
น้องแพรว่า
มันถือกินอันนั้นบ่ถือกินอัน
เกี่ยว
กระเทียมบ่
ถือ
ไปเจียวที่อ่านดอก
รสนี่หมกคือปลาเลย
มัน
หมกคือปลาผมเคยเห็น
ปิ้ง
หืมปลากมนๆ มีอีอูบเนี่ยหัวอีอูบเนี่ย
บ่
ดอกกระเจียวเนี่ย ใบตองมวกแม่นใบตองกรุง
อืม
แล้วต้องห้ำหอกนะเจ้าหอม
หืม
ใบห้ำหอกแห้งหอมดี เขามีใบห้ำหอก
เขาถางเนี่ย อืมนี่ถาง ถางถิ่น ถางเห็ด ไง
อืมแซ่บครับ
อืม
อืมเออแซ่บๆเลย โอ้ไปได้หลายกินได้หลายกระเทียม อะไรอ่ะ ยางตากแดดเอาบอนไข่อืม
ยำเกี๊ยวยำเกี๊ยวขึ้นไป
ผมบอยแท้
กูเตรียมอยู่ว่าทำกูเตรียมนี่หนึ่งก็เสียคืนพอ
อืมยำเป็นหน่วยเลย อืม มาเฮา
บ่มีเฮา
เบิ่งน่ะจ้ะ
หืมได้แล้วท่าน
ฝากข้างใน